ก็มีดราม่าที่ kawaguchiko นะครับ การที่เราไปยืนบังหน้าร้านอ่ะ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันมีใครก็ไม่รู้อ่ะ เป็นนักท่องเที่ยวเป็นแผงเลยอะมายืนบังหน้าร้านของเราอ่ะ ที่เรากำลังขายของอยู่อ่ะ คุณจะรู้สึกยังไง โดยที่เขาอ่ะไอไอคนที่มันมายืนบังเรานั่นน่ะยืนบังร้านเราก็ไม่ใช่ว่าแบบจะเข้ามาอุดหนุนเราอ่ะ แล้วก็บางคนนะครับก็คือแบบยืนถ่ายรูปเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าตรงนี้เป็นคนไทยนะน้องๆ ตรงนี้อาจจะเป็นคนจีนคนเวียดนามคนนู่นนี่นั่น โพสต์เนี้ยเป็นโพสต์ที่ทำให้ผมคิดที่อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือโพสต์นี้ฮะตอนแรกอะผมก็แค่ดูดราม่าเฉยๆครับ ไม่ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว สวัสดีครับ พบกับรายการ ไม่ใช่ครับ วันนี้เนี่ยที่ผมมาก็คือว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมน่ะชอบญี่ปุ่นมากแค่ไหนนะครับ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยก็มีดราม่าที่ kawaguchiko นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะมาสรุปให้น้องๆฟังนะครับ งั้นมาเริ่มจากดราม่าก่อน ดราม่าเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าไอ้เมือง kawaguchiko เนี่ยนะครับ เมืองที่อยู่รอบตรงเนี้ยนะครับ เป็นเมือง kawaguchiko ซึ่งไอ้เมืองเนี้ยนะครับ เป็นเมืองจุดชมวิวที่ดูฟูจิได้สวยมากๆ ได้รับความนิยมจากต่างชาติเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แต่สำหรับคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขาเฉยๆกับที่นี่นะครับ คือหลายๆคนที่ผมคุยด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าส่วนตัวแล้วถ้าเกิดเขาจะอยากดูฟูจิเนี่ยอยากจะไปแคมปิ้งดูฟูจิอะไรแบบนี้นะฮะเขาเลือกที่จะมาที่ยามานากาโกะนะครับ ทีนี้ทำไมมันถึงดังสำหรับนักท่องเที่ยวคือหนึ่งเลยนะครับ kawaguchiko เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ใกล้โตเกียวระดับหนึ่งคือโตเกียวอยู่ตรงนี้ kawaguchiko อยู่นี้สองนะครับมันเดินทางได้ง่ายมากๆนะครับคือคุณสามารถนั่งรถไฟจากชินจูกุเนี่ยตรงมาที่โอซึกิแล้วเปลี่ยนสายรถไฟจากโอซึกินะครับตรงเข้ามาที่ kawaguchiko ได้เลย ก็คือพูดง่ายๆว่าเมือง kawaguchiko เนี่ยสุดสายรถไฟของของสายนี้นะฮะไอ้ลอสันเนี่ยนะฮะลอสันเจ้าปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับคือสถานีรถไฟอยู่ตรงนี้นะไอ้ลอสันเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยครับลอสันเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะได้เป็นวิวแบบนี้อ่ะถ้าเกิดทุกคนดูนะครับถนนเนี่ยมันเป็นถนนแบบสวนกันน่ะไปเลนหนึ่งกลับเลนหนึ่งซึ่งเนี่ยครับมันก็ไม่ได้แบบว่าโล่งขนาดนั้นแล้วต้องบอกว่าไอ้ถนนเส้นเนี้ยไม่แน่ใจว่าสุดทางหรือเปล่าแต่ว่าเดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีโรงเรียนมัธยมต้นส่วนถ้าเกิดว่าแยกไปทางขวาทางทางนั้นเนี่ยนะฮะมันจะเป็นโรงเรียนเด็กนะฮะในชีวิตประจำวันของคนที่นั่นเนี่ยพวกเด็กนักเรียนมัธยมต้นเนี่ยเขาก็จะเดินทางไปโรงเรียนกันนะครับพอมันมีนักท่องเที่ยวที่เขาอ่ะมายืนถ่ายรูปกันอยู่แถวๆเนี่ยซึ่งคนที่เป็นแบบหรือเป็นนางแบบเนี่ยจะต้องยืนฝั่งเดียวกับลอสันส่วนคนถ่ายเนี่ยจะต้องยืนอยู่ฝั่งนี้ก็คือมันเกิดปัญหาที่ว่าหนึ่งข้ามถนนโดยที่ไม่ได้ข้ามทางม้าลายสองก็คือยืนขวางทางนะครับบางทียืนลงมาขวางถนนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยสามก็คือเขามีป้ายเตือนเป็น ตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษก่อนว่าแบบห้ามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสักพักก็ยังไม่หยุดกัน ก็เริ่มมีภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาเวียดนามเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วบวกกับตรงนี้นะครับมันเป็นที่จอดรถของลอสัน ซึ่งไอ้ฟุตบาทเนี่ยนะครับมันจะไม่มีไอ้เนินๆอย่างเงี้ยไอ้เนินๆอย่างเงี้ยมันหมายความว่ารถเนี่ยห้ามพุ่งเข้าไปตรงนี้รถเข้าไปได้แค่ช่องตรงนี้กับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่มีไอ้นูนๆขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหมายความว่ามันเป็นทางให้รถเลี้ยวเข้านะครับเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราไปยืนถ่ายรูปแถวเนี้ยคนเขาจะเข้าจะออก คนที่เขาใช้ชีวิตอยู่แถวนั้นอ่ะบางทีเช้าๆเขาตื่นเช้ามาทำอาหารไม่ทันเขาก็แวะลอสันซื้ออาหารซื้อโอนิกิริซื้ออะไรตอนเช้าให้ลูกๆกิน แล้วเราไปยืนขวางอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยเกิดปัญหาดราม่าขึ้นมา จนมีคุณลุงคนญี่ปุ่นเนี่ยคอยมาเตือนอยู่แถวเนี้ยครับคอยมาเตือนว่าเอ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องข้ามถนนทางม้าลายนะนู่นนั่นนะแต่ก็ไม่มีใครฟังเขาครับสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยจะออกมาตรการโดยการว่าจะกั้นแผงสีดำนะครับเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายรูปนี่คือรูปนักท่องเที่ยวที่ไปยืนถ่ายรูปกันนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นลอสัน ตรงเนี้ยคือมุมที่ตากล้องต้องยืน และเนี่ยครับถ้าเห็นก็คือเนี่ยฮะเป็นมุมที่แบบใครก็จะเดินไปเดินล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนทางทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะกั้นแผงสีดำตรงนี้ ซึ่งไอ้แผงสีดำเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้นะครับเขาจะกั้นฝั่งนี้ไม่ให้ตากล้องเนี่ยยืนถ่ายไปฝั่งนู้นได้ น้องๆก็อาจจะงงว่าเฮ้ยพี่แบบเนี้ยมันก็กั้นไม่ถูกจุดหรือเปล่า แบบคนเขาก็แค่มายืนบนถนนแล้วก็ถ่ายทำไมแบบไม่กั้นกั้นข้างบนลอสันใช่ไหมคือต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่าย แต่เขาเนี่ยไม่ได้ต้องการไม่ให้แบบว่าบังวิวของคนอื่นอ่ะเออคือคนที่เขาบ้านอยู่ฝั่งเนี้ยบางทีเขาก็อาจจะอยากดูฟูจิอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากจะให้กั้น ซึ่งมันจะบังทัศนียภาพของคนฝั่งนี้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่โอเคอะไรอย่างงี้นะฮะทีนี้ดราม่ามันยังไม่จบดราม่าเนี่ยล่าสุดคนเขาก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนที่จนไปล่าสุดเนี่ยนะครับเขาก็ไปที่ตรงนี้ครับไอ้สะพานเนี่ยคุ้นๆใช่ไหมฮะน้องๆ ถ้าเกิดตามผมมานานๆแล้วเนี่ยคือสะพานเนี่ยมันคือสะพานในคลิปของผมเลยอ่ะนี่นะครับ อันนี้ก็คือสะพาน ถ้าน้องๆเห็นเนี่ย คือผมอ่ะยืนอยู่ในทางเดินนะครับ แล้วก็ผมไปตั้งแต่เช้ามืด คือมันไม่มีคนเลยนะครับตอนที่ผมไป บวกกับไอตอนที่ผมไปเนี่ย มันยังไม่มีดราม่าพวกนี้ แล้วก็ตอนที่ผมไปเนี่ย มันเป็นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมันเป็นช่วงที่เขาอ่ะญี่ปุ่นเพิ่งเปิดประเทศให้รับนักท่องเที่ยวแบบฟรีวีซ่าเข้าไปได้ ทีนี้ถามว่ามันดราม่ายังไง ก็คือว่านักท่องเที่ยวข้ามไปถึงเกาะกลางนะครับ แล้วก็บางคนนะครับก็คือแบบยืนถ่ายรูปเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าตรงนี้เป็นคนไทยนะน้องๆ ตรงนี้อาจจะเป็นคนจีน คนเวียดนาม คนนู่นนี่นั่น ผมเป็นคนทำ YouTube อะผมรู้ว่าเราเราอยากได้ภาพสวยๆ ซีนดีๆ ใช่ไหม แต่ว่าเราก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเขาด้วยนะครับว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ ถามว่าไอวิวเนี้ยผมอยากถ่ายตรงนี้ไหมไม่ครับ ผมเองก็อยากไปถ่ายตรงกลางครับ เพราะว่ามันเป็นทางตรงไปฟูจิเลย มันค่อนข้างสวยนะครับ มันไม่ใช่คนไทยนะครับ อย่างเดียวที่เขาทำคืออันนี้ผมขอพูดในนามแบบ ไม่ได้ว่าคนประเทศไหนเลยนะครับ ตอนที่ผมไปนะครับ ยังไม่มีนายแบบนางแบบตรงนี้ถ่ายนะครับ ตอนที่ผมไปสะพานเนี้ยผมเห็นรูปนี้เป็นรูปเดียวที่แบบเป็น reference ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยสะพานเนี้ยแม่งเห็นฟูจิแบบเต็มเต็มตาเลยว่ะ ผมอ่ะไม่ได้อยากถ่ายรูปมุมนี้ครับ แต่ผมอ่ะอยากไปถ่ายรูปบนสะพานว่า คือถ้าเกิดว่าเราไปยืนบนสะพานปุ๊บเราก็จะเห็นมุมวิวแบบฟูจิแบบเต็มเต็มอ่ะณตอนนั้นน่ะผมกำลังวางแผนการท่องเที่ยวของผม แล้วผมก็รู้ว่าผมต้องไปเมืองนี้ ผมก็พยายามหาที่ที่จุดท่องเที่ยวว่าเฮ้ยไอสะพานเนี่ยมันมีมุมไหนสวยๆ ผมอ่ะก็เลยมาเจอมุมนี้เข้า พอมาเจอมุมนี้ปุ๊บอะผมก็เลยแบบเออน่าสนใจ ผมก็ save ภาพไว้ครับ แล้วผมก็ไปที่เมืองนี้ฮะ ผมอ่ะพักที่เมืองพักที่ตรงนี้ แล้วผมอ่ะก็ได้คุยกับอายะซังที่เขาเป็นเพื่อนผมที่เขาอยู่ที่เมืองเนี้ย ผมก็บอกเขาว่าผมอ่ะจะเดินไปที่สะพานนี้นะคำแรกที่เขาถามผมเลยนะ ไปทำไม ผมบอกว่าเออก็ ก็ไปถ่ายรูปฟูจิ เขาบอกแค่นั้นนะนะ บอกผมก็บอกว่าใช่ครับ คือเขาเขาทำหน้าประมาณว่าแบบเมืองเนี้ยไม่ใช่แค่เมืองนี้ ถ้าทุกคนดูนะครับ ฟูจิอยู่ตรงนี้นะ kawaguchiko อยู่ตรงนี้ เมืองที่สามารถมองดูฟูจิซังได้นะครับ จะตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยโกเทมบะ ยามานากะโกะ ฟูจิโยชิดะ ฟูจิ kawaguchiko ไซโกะ แล้วก็โชจิโกะ แล้วก็โมโตซึโกะนะครับ อ้อมมาจนถึงเนี่ยฟูจิโนมิยะ จนมาถึงตรงเนี้ยฮะ มันสามารถดูวิวฟูจิได้หลายมุมมากๆ คือไม่รู้นะสำหรับผมอ่ะ ผมเข้าใจคนที่เขาเดินไปถ่ายตรงลอสันนะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับไอ้ตรงลอสันเนี่ยมันใกล้สถานีรถไฟ kawaguchiko คือคุณลงตรงนี้คุณเดินมาตรงนี้หน่อยหนึ่งบวกกับมันสามารถมา one day trip ได้จากโตเกียวนะครับหนึ่งยืนเกะกะถนนสองเดินข้ามทางม้าลายโดยที่ไม่ข้ามสามไอ้ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยนะครับฝั่งที่เขากั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นโรงพยาบาลหรืออะไรไม่รู้ ซึ่งการที่เราไปยืนบังหน้าร้านอ่ะ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันมีใครก็ไม่รู้อ่ะ เป็นนักท่องเที่ยวเป็นแผงเลยอ่ะมายืนบังหน้าร้านของเราอ่ะที่เรากำลังขายของอยู่อ่ะคุณจะรู้สึกยังไง โดยที่เขาอ่ะไอไอคนที่มันมายืนบังเรานั่นน่ะยืนบังร้านเราก็ไม่ใช่ว่าแบบจะเข้ามาอุดหนุนเราอ่ะคุณเข้าใจ feel นี้ใช่ไหมคือบางคนไปแค่ถ่ายรูปอย่างลอสันอ่ะบางคนไปแค่จอดรถแล้วก็ถ่ายไม่ได้เข้าไปอุดหนุนเขาแม้แต่นิดเดียวด้วย คือผมเชื่อว่าแม่งมีคนประเภทแบบนั้นไหมคือผมผมก็เลยไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงต้องแบบว่าไปตรงนั้นตรงมุมนั้นอ่ะ คือคุณเข้าใจไหมว่ามุมเนี้ย แม่งเห็นฟูจิแบบเต็มเต็มอ่ะ แต่ไอ้มุมลอสันนั่นน่ะแม่งเป็นแค่หมวกแบบหมวกเล็กๆอ่ะพื้นที่แคบๆคุณก็ไปแออัดกันอยู่แต่ตรงนั้นน่ะไอ้มุมสวยๆมุมดีๆโล่งๆกว้างๆเนี่ยแม่งอยู่ใกล้กว่าไอ้ลอสันอีกลอสันเนี่ยเดินไปถึงตรงนู้นนะไอ้เนี่ยสถานีรถไฟออกตรงเนี้ยคุณเดินซ้ายมาเนี่ยจนถึงลานจอดรถในของสถานีรถไฟเนี่ยคุณก็จะได้วิวแบบนี้แล้วอ่ะโพสต์เนี่ยเป็นโพสต์ที่ทำให้ผม คิดที่อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็คือโพสต์นี้นะตอนแรกอะผมก็แค่ดูดราม่าเฉยๆครับไม่ไม่ได้เข้าไป ยุ่งเกี่ยว ทีนี้ก็จะมีในกลุ่มคนชอบตลอนเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเขาเนี่ยก็มีบางคนเนี่ยเขาก็นำเสนอว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณขับรถได้นะคุณมาเนี่ยชิซึโอกะสาขาฟูจิคาวะเนี่ยมาได้เลยถ่ายรูปมุมสวยเลย ก็มีคนครับหลายคนไป ซึ่งไอ้มุมเนี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอีกครับ ทุกคนมีสิทธิ์ถ่ายได้ทุกแต่ไหนๆเราก็จะแนะนำสถานที่แล้วอะนะฮะแล้วบวกกับเราอ่ะก็เช่ารถขับมาได้แล้วอ่ะคือผมอ่ะไปอ่ะผมไม่เคยเช่ารถขับนะครับที่ผมได้ไปเที่ยวในทริปเนี้ยเนี่ยไปนู่นไปนี่ไอ้บนถนนอย่างเงี้ยคืออายะซังมาผมไปนะครับอยากจะแนะนำที่เที่ยวใหม่ๆเนี่ยมุมใหม่ๆอ่ะผมอันเนี้ยผม respect นะครับ แต่การแนะนำที่ใหม่ๆอ่ะเราก็ไหนๆจะแนะนำแล้วอ่ะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ได้แบบแบบว่าเขาจริงจังนะ ผมแค่บอกว่าทำไมไม่ไปที่ที่เขาต้องการให้ถ่ายรูปจริง ๆ จังๆ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น ก่อนที่จะเกิดดราม่าผมก็นั่งดู Google Map ที่ผมชอบอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกว่าผมชอบทำไอรายการ จี จี เอส ที View นะครับ Google Street View แล้วผมก็เป็นคนชอบดูฟูจิซังอยู่แล้วเนี่ยผมก็มาแค่หามุมใหม่ๆดูเรื่อยๆครับทีนี้ไอ้มุมสวยๆมุมใหม่ๆอ่ะฟรีๆอ่ะมันไม่ได้มีเยอะครับทีนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าอยากจะไปที่ที่แบบเขาอยากให้เราไปเลยอ่ะเขาจัดมุมให้เราถ่ายรูปเลยอ่ะมันจะดีกว่าไหมผมจะใช้ Google Map ให้เป็นประโยชน์ให้ทุกคนดูนะครับว่าการหาที่แบบมุมสวยๆอ่ะมันไม่ยากถ้าเกิดคุณขับรถได้นะครับผมแนะนำให้คุณมาที่นี่ครับฟูจิซัง Herb Garden เขามีที่จอดรถเตรียมพร้อมเลย คือผมไม่รู้มันเสียค่าเข้าไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการขึ้นมาตรงเนี้ยมันต้องเสียประมาณ ห้าร้อย หรือพันเยนซึ่งถ้าเกิดคุณขึ้นมาบนเนี้ยวิวที่คุณจะได้ก็จะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นคาเฟ่ด้วยเว้ยเขาทำมาเพื่อให้คุณถ่ายรูปแบบคุณก็จะได้วิวแบบเนี้ยวิวอย่างเงี้ยคือมีทั้งร้อนมีทั้งเย็นคุณอยากจะถ้าเกิดว่าคุณมาหน้า autumn อากาศข้างนอกเย็นคุณเข้ามาในร้านกาแฟ คุณก็ยังมีวิวสวยๆให้คุณดูอ่ะแล้วทำไมเราต้องไปอยู่ตรงลอสันตรงนั้นน่ะผมไม่เข้าใจเลยเว้ยมันอยู่ใกล้ kawaguchiko มากครับสถานีรถไฟอยู่แค่ตรงนี้ครับส่วนถ้าเกิดว่าบอกพี่ผมไม่มีรถวิธีมาเนี่ยเดินได้ ยี่สิบหก นาที หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรน้องๆแอบบอกว่าเอ้ยเฮียพี่ หนึ่งจุดแปด เย็ดไม่อย่างไกลเนี่ยไอสะพานเนี่ยที่ผมไปถ่ายรูปจากโรงแรมผมเดินมาที่เนี่ยคือ หนึ่งจุดหก โลนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่า หนึ่งจุดแปด เดินได้ไหม ผมว่าผมเดินได้หกโมงครึ่งเนี่ยบัสมันหมดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีบัสเนี่ยบัสเนี่ยเขาจะมาส่งคุณประมาณตรงเนี้ยครับแถวลอสันแถวๆเนี่ยพอเขามาส่งคุณแถวๆนี้เสร็จปุ๊บอ่ะคุณก็แค่เดินเลาะถนนใหญ่มาเรื่อยๆครับแล้วก็จะมาถึงตรงนี้ ซึ่งน้องๆบางคนว่าไอ้เชี่ยพี่ มึงให้กูเดินเนี่ยนะ แดดร้อนๆเนี่ยมาขนาดเนี่ยกูเหนื่อย แต่ผมอยากจะบอกว่าระหว่างทางอ่ะมันมีวิวฟูจิให้คุณดูตลอดนะครับ แยกลอสัน คุณลงรถเมล์ปุ๊บคุณเดินผ่านแล้วคุณก็เลี้ยวมาทางนี้ฮะ คือร้านอาหารเนี่ยอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วคือเนี่ยครับวิวระหว่างทางที่คุณจะได้เห็นตอนที่คุณเดินไป แล้วคือคุณเข้าใจไหมว่าเนี่ยคุณเดินไปเรื่อยๆเนี่ยไอ Herb Garden อะไรเนี่ยฮะแต่ทางเข้ามันน่าจะต้องเข้าข้างหน้านะฮะทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยพวกที่ขับรถได้เนี่ยคือขับรถมาจอดได้เลยครับทีนี้ผมก็เลยคิดว่าอยากจะแนะนำอีกเมืองหนึ่งที่คนน่ะผมรู้สึกว่าคนไปน้อยนะครับไปน้อยกว่า kawaguchiko แบบ แดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมืองนี้ครับโกเทมบะโกเทมบะเนี่ยเป็นเมืองต่างจังหวัดนะครับนี่นะครับมันสามารถนั่งรถไฟจากโตเกียวมาได้เลยหรือนั่งรถบัสจากชินจูกุโกเทมบะฮาโกเน่ก็ได้ครับเพียงแค่สองชั่วโมงคุณก็จะมาถึงตรงนี้มาเมืองนี้นะครับก็คือแน่นอนว่าหามุมถ่ายฟูจิสวยๆใช่ไหมฮะมุมที่คุณไม่ต้องไปไหนเลยนะฮะก็คือเวลาที่เรามาที่เมืองนี้ผมแนะนำให้นอนโรงแรมแล้วเราอ่ะก็ต้อง add on อย่างของผมผมก็ add on เพื่อจะได้เห็นวิวฟูจิซังนะครับแล้ววิวที่คุณจะได้ก็จะเป็นแบบเต็มๆอย่างนี้นะครับส่วนใครที่สายช้อปปิ้งมีงบเยอะหน่อยสำหรับคนที่มีงบอ่ะผมก็แนะนำให้มานอนที่นี่เลยครับคืนมันแพงแต่ว่าวิวมันสวยมากๆนะครับแน่นอนว่าก็ขอให้ add on ไปนอนฝั่งที่มันเห็นวิวฟูจิเนาะแล้วคุณก็สามารถเดินครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดคุณสามารถเดินจากโรงแรมนะฮะเข้า outlet ได้เลยสำหรับคนที่ขับรถได้เนาะก็ไม่น่ามีปัญหามุมนี้ก็ลองดูครับโรงแรมนี้ก็แพงหน่อยแต่ว่าเขามีออนเซ็นมีอะไรให้คุณแช่ อย่างนี้ได้เลยนะแล้วเขาทำมาเพื่อให้คุณถ่ายรูปครับคุณถ่ายไปเลยครับคุณอยากจะยืน act สิบท่าสิบชั่วโมงก็แล้วแต่คุณเลยฮะก็ถือว่าวันนี้มานำเสนอมุมสวยๆแล้วก็สรุปดราม่า kawaguchiko ให้น้องๆฟังนะครับน้องๆที่เพิ่งเริ่มชอบญี่ปุ่นเหมือนผมหรือเพิ่งเริ่มรักญี่ปุ่นเหมือนผมเนี่ยจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าคนญี่ปุ่นนิสัยไม่ดีหรือคนญี่ปุ่นแบบไม่ชอบนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยไม่แคร์นักท่องเที่ยวไม่ใช่ครับเขารักนักท่องเที่ยวมากนะครับมากมากมากเลยเพียงแต่ว่านักท่องเที่ยวบางกลุ่มทำให้เขาไม่ค่อยพอใจบวกกับไอ้ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่เขาต้องการจะทำให้คุณเที่ยวมันเหมือนมันเป็นโซนที่เขาต้องการเอาไว้ใช้อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นก็เที่ยวได้เต็มที่ครับญี่ปุ่นเที่ยวไม่ยากแค่เคารพกฎหมายเคารพสิทธิ์คนอื่นบ้างเนาะคือทุกคนต้องเคารพสิทธิ์ส่วนตัวของเราแน่นอนว่าเราเองก็ต้องเคารพสิทธิ์ส่วนตัวของคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการเที่ยวการเดินการพูดเสียงดังการยืนการจะถ่ายรูปการอะไรอย่างเงี้ยฮะคือบางทีเราก็ต้องดูว่าไอสถานที่ที่เราไปเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนเข้าใจครับคุณไปเที่ยวกับเพื่อนมันสนุกมัน feel มัน happy ใช่ไหมเราก็อยากจะเฮฮาแต่บางทีคนที่เขาอยู่แถวนั้นอ่ะเช้าเขาต้องตื่นมาทำงานเนี่ยแล้วคนญี่ปุ่นเป็นคนประเภทที่นอนน้อยมากๆนะครับคือเขานอนกันแบบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเขาก็บอกโอเคแล้วพอแล้วนั่นแหละครับเวลานอนของเขาก็เลยรู้สึกว่าสำคัญสำหรับเขานะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจหัวอกคนญี่ปุ่นมากขึ้นแล้วก็หวังว่าน้องๆจะได้แนวทางการหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆมุมสวยๆมากขึ้นโดยที่ไม่กระทบคนอื่นนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าถ้าเกิดผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับญี่ปุ่นอะไรมาเพิ่มผมก็จะมาทำคลิปให้นะแล้วไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายจ้า